คายะจังไม่กลัวหรอกนะ ถ้ามีเด็กมาบอกว่าเห็นผี คุณคิดว่าเด็กพูดตามที่เห็น หรือเป็นแค่การล้อเล่นเท่านั้น แต่น้องคายะในเรื่องนี้เห็นจริงๆ และยังสามารถกำจัดผีได้ด้วย เรื่องราวของคายะจัง นักเรียนชั้นอนุบาลสองที่มองเห็นผีทุกรูปแบบ แต่แค่มองเห็นเฉยๆ มันก็คงดูเป็นความสามารถที่ไม่แปลกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องกำจัดผีได้ด้วย แต่วิธีการก็คือการตบ ใช่ครับ ตบจริงๆ มันอาจจะฟังดูตลกไปสักหน่อย แต่ผมว่ามันเข้ากับการเป็นการ์ตูนแก๊กที่จบในตอนนะ และการปราบผีด้วยวิธีนี้ก็เข้ากับเด็กอนุบาล เป็นความเรียบง่ายและสนุกไปพร้อมกัน สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่น้องคายะเจอผีอะไรหรือตบผีแรงแค่ไหน แต่เป็นการที่เรื่องนี้ถามเราว่า เวลาที่เด็กคนหนึ่งพูดอะไรสักอย่างที่ดูเกินจริง เรามักจะมองว่าน้องยังเด็กก็คงพูดไปตามภาษาเด็กแหละ ซึ่งหากในมุมของเด็กที่เขาพูดความจริง แต่ไม่มีใครเชื่อล่ะ เด็กคนนั้นจะรู้สึกยังไงบ้างนะ ตัวน้องคายะในเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้น น้องรู้ว่าพูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ แม้แต่เพื่อนในวัยเดียวกัน ฉะนั้นไม่ต้องไปถึงการเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเลย แต่ตัวน้องก็ยังยืนยันที่จะปกป้องเพื่อนๆ แม้จะโดนมองว่าเป็นคนประหลาด ผมชอบเรื่องนี้ที่เล่าจุดนี้ออกมานะ จุดที่ในวัยอนุบาล หากเราไม่ทำตามกลุ่มเพื่อนๆ เราก็จะกลายเป็นตัวประหลาดทันที และหลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยการโดนล้อ การใช้โรงเรียนเป็นสถานที่ในการเล่าเรื่อง คือเข้ากับตัวละครน้องๆมาก โรงเรียนนี่แหละคือสถานที่ที่ธรรมดา แต่มีความสยองขวัญที่แปลกๆซ่อนอยู่ พอทุกอย่างมาอยู่รวมกัน กลายเป็นความลงตัวเฉย สุดท้ายนี่น่าจะเป็นการ์ตูนที่อ่านเอาเพลินๆ feel เหมือนความสนุกแบบเด็กๆ แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาในเรื่องนั้นไม่เด็กเลย ถ้าคุณอ่านจบคุณจะมองเห็นอะไรมากมาย กว่าแค่น้องเห็นผีและตบผีเฉยๆแน่นอน